พิโลก FC เฮ้พิโลก FC เฮ้พิศาจโลก FC ขุนพลนเรศวรแกร่งขนองดังช้าง
สวัสดีครับพบกับรายการอะไรครับบอลรั่วรั่วครับใครไม่รั่วไม่ดู
เพื่อพิฆาต
รั่วก็ไม่ป่าดิวันนี้เรามีนักเตะใหม่2คนครับที่เราจะแนะนำครับ
ช้าง
ใครพี่ใคร
เดี๋ยวผมขออนุญาตอะไรครับอะไรครับ
รั่วก็ไปซื้อใหม่ไม่งั้นก็ไม่ป่า ส่งได้ บอลรั่ว โอ้แกไปหวยไง1
จบแล้วใช่เปล่าจบแล้วใช่เปล่า
อะไรนะ
จบแล้วใช่ไหม
จ้า
เออโอเค เอาวันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไร
บอลรั่วครับใครไม่รั่วไม่ดูครับวันนี้เสนอนักเตะใหม่2คนครับสมเจตเจตบุตรท่ามาจากท่าเรือครับคนหนึ่งชื่ออะไรนะ
สตาร์ยูห่วงญาติ
สตาร์ยูห่วงญาติเจ้าตุ้ยครับมาจากชัยนาท FC เดี๋ยวเราไปหาเขากันในห้อง
ไปเลย โอ้โหกำลังอาบน้ำช็อตเด็ดเลยช็อตเด็ดเลย
ลาเชน นี่ครับเจ้าเบครับ
เบ่งกล้ามโชว์หน่อยครับเบ่งกล้ามโชว์หน่อย โอ้โห
วันนี้เป็นไงบ้างครับเล่นปีกขวาเป็นหนักไม่เด็กไม่ได้เรื่องอะไรนะครับไม่ได้เรื่องเหรอไม่ได้เรื่องแล้ว
เรียกมา
มานี่ครับ นี่ครับสเตฟานกำลังรองเท้าครับสเตฟานว้าวว้าว
เราไปลงเฟซบุ๊กหน่อยนะ
Today you player โอเค
It's easy for easy or hard? Easy. Oh, good.
Easy, no problem. Because you have too many players, they need to play.
โอเค นี่ครับ
แบงกอก very good.
เจ้าบอลหนักเอ๊ะ ตอนนี้เรายังหาไม่เจอเลยครับ นี่ครับเป็นนักเตะใหม่ของเราครับ สมเจตเตบุตรชื่ออะไรครับ ชื่อจิ๊บนะครับจิ๊บมาจากที่ไหนครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทีมการผมครับสโมสรใหญ่ๆ
เคลียร์เขาไปเลยวันนั้นไม่ได้กลิ้งเข้าสนาม
มาจากกรุงไทยกับท่าเรือวันนี้เล่นแมตช์แรกฮีโร่แมตช์แรก
รู้สึก
มีแฟนหรือยังคะ
ลูกเก๋ยาวได้รายการอยู่
คิดว่าแมตช์นี้เล่นเป็นไงบ้างครับ
มาแมตช์แรก เพื่อนร่วมทีมโอเคป่ะทีมเราดีแล้วครับดีอยู่แล้วโครงสร้างเราดีแล้ว
มีแฟนหรือยังคะ
เราหาลายุสตุ้ยนะครับไม่เจอเพราะว่า
หายไปไหนอ่ะ
รู้สึกว่าจะมีแผลแตก
เจอแผลแตก
ทำประตูถูกบอลลูกเดียว
อาจจะแบบเป็นแบบว่าลงมาแล้วไม่ใช้โอกาสไม่เปลืองแต่ครั้งแรกยิงครั้งแรกและเจ็บเลย
เข้าและแตกด้วยแตกตรงนี้
โอเค
เดี๋ยวเรา หาเจ้าตุ้ยไม่เจอครับเราไปสัมภาษณ์แฟนคลับดีกว่า
แฟนคลับด้วย
นะ ดูที่เขาว่าเขาจะว่าไงครับ สวัสดีครับน้องวันนี้มาดูทีมอะไรครับกำแพงพิโลกครับ
เดี๋ยวลงที่ถ่ายรายการอยู่เอาลงเฟซบุ๊ก
เป็นไงครับ กำแพงวันนี้พี่โลกเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้าง ผมถือลงให้ก็ได้ครับ ที่นี่พี่โลกไงครับ
ครับแล้ว
พอแล้วไปแกล้งเขาไป
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
มาตัวมาแป๊บนึงพี่ ครับวันนี้บอลรั่วๆใครไม่รั่วไปดูขอลาไปก่อนเจอกันที่สนามพิษณุโลก
ติด ไว้อย่างติดตัวตุ้ยไว้อย่างเราจะหามาสัมภาษณ์
ติดตะตุ้ยไปอย่างเดี๋ยวโอเค
เสาร์ที่สองเสาร์ที่สอง
ให้ได้
เสาร์ที่สอง
เสาร์ที่ 2 กรกฎาคมวันที่3ไปเลือกตั้งด้วย
สามอ่ะ สองโอเค เจอใครครับ
เจอนครสวรรค์ FC ครับ
โอ้โห
ถ้าใครคิดว่าดูพวกเราแล้ว แม่งทำอะไรกันก็ไม่รู้
โอเค
ไปเจอพวกเราได้ที่สนามเราจะรู้
อยากเห็นตัวเป็นของเอมมี่และโกโก้
เราจะรู้ว่าพวกเราเป็นไงเจอกันครับ
โอเค
โลก FC พิศาจโลก FC พิโลก FC พิศาจโลก FC